หยิบตัวเลย เอาพี่เด้อ ไปเรื่อยๆนะครับนะช่วงนี้เดือดๆนะครับผม ซ้ายขวาก็ กินเดือดๆนะครับผม
คนกิน
คนเริ่มเดือดแล้วนี่นะครับผมซ้ายขวา นี่นะครับผมนั่นนะ อืมดูเอาครับ
โอ้เห็นตัวอย่าง
โอ้โหหวานเจี๊ยบตัวนี้ไม่ใช่นะครับผมตัวโบอยู่นะครับนะ ปลาก็ถือว่าเดือดนะครับปลาเยอะนะครับนะตามที่เห็นขึ้นนะครับโน่นนะครับผมดูเอานะครับผม น่าจะบันเทิงนะครับวันนี้ ขอภาวนานะครับสักสองชั่วโมงนะครับเดือดๆแบบนี้นะครับผม น้ำใหม่ของเราก็เอาขึ้นมานะครับผม ปิ๊บมานะครับผมโอ้โห เปียกเป็นตากล้องอย่างเดียวครับวันนี้ โอ้โหมาทีละสองก็มีนะครับนนนะครับผม อันนี้น่าจะโอ้โหกี่เม็ดไม่รู้นะครับเนี่ยเจ็ด ยาวมากนะครับชิงหลิว นี่น้ำใหม่ของเรานั่ง อู้แถครับแถ
โดนโดนดีจะได้
ขาดเด้ขาดเด้
หาหาปลายคันไม่
สองนะครับตัวนี้เอา ว่าสายพันกันไง
ปลาทู ปลาทูปลาทู
นี่นะครับผม ทูนะครับนะ นาเปียกจะไม่ทำยาวนะครับ คลิปวันนี้นะครับผม เอาแบบกระทัดรัดสั้นๆ นี่นะครับ เหยื่อนะครับสำหรับเหยื่อที่นะๆไม่มีเหยื่อลงบ่อเหมานะครับผมไปดูได้นะครับผม สูตรเดิมนะครับ ไม่มีเปลี่ยนนะครับผมง่ายๆหาตามซื้อตามร้านได้เลยนะครับผม น้ำใหม่ของเราลวนนะครับตอนนี้
เครื่องล้วน
ลวน error ครับตอนนี้
เครื่องล้วน
เมมขยับ
อีมาสองนะครับนี่นะครับมาปลาปลา
ไปเรากินสองตัวก่อนค่อยเอาขึ้น
ปลาเยอะครับปลาเยอะ โอ้โหสวยงามเลยครับ
ดุเป็นไก่เลยเนาะ
นี่นะครับน้าใหม่ของเราอัดขึ้นมานะครับ น้าใหม่เอาสามเลยครับ ตัวเดียวครับนะ
สามรอบไงรอบละตัว
<laughs> ก็เดือดกันทั่วบ่อนะครับวันนี้ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
ตอนนี้ตากล้องเปรี้ยวปากแล้วอะ
<laughs> อย่าพูดดังเลย <laughs> นี่นะครับผมนั่นนะ
ช้างร้องอยู่ไหน
ถ้าผมมาวิ่งแก๊ปอยู่วันนี้นี่วันนี้จะเป็นยังไงวะเนี่ย
รวยเลยอะ
นี่นะครับขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
วิ่งขายลูกชิ้นทอดก็รวยแล้วเนี่ย ตกไม่เป็นเขาให้ตกไหม
กี่ตัวครับโอ้โหน้าใหม่ลองเอาอัดสองครับตัวนี้
โอ้ ยหลุด
แล้วถ้าดึงออกข้างไปอย่างนี้แหละ
ขาดวะ อือหือเสียดาย
นี่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวน้าเปี๊ยกจะปิดกล้องไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไปครับผมเดินทาง
เฮ้ยนี่ดิ เอาแล้วโอ้ยได้อีหลีเปียกเอาขึ้นรถอ่ะ
ดูครับปลาก็ไม่กิน นั่งประชดแดดเลย พี่น้อง เรียบร้อยนะครับผมน่าจะเก็บเบ็ดนะครับผมส่งคนงานนาๆนะครับผม จะบ่ายสองนะครับ ก็โอเคครับนะนะเดี๋ยวน้าเปียกจะให้ดูผลงานสำหรับวันนี้นะครับผม ก่อนจะไปดูผลงานก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามช่องให้น้าเปียกด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับ โอเคครับผมไปดูผลงานครับ ผลงานก็จะประมาณนี้นะครับนะนะ ถือว่าปลากินแป๊บเดียวนะครับ คลิปนี้ ได้เยอะไหมก็ถือว่าพอสมควรอยู่นะครับนะ ปลาไซส์ประมาณ หกเจ็ดขีดนะครับนะแปดขีด โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวลาไปเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ